ไปไวจัง
ไปไวคือ
เพิ่งไลฟ์ป่ะ
ใช่
เอารีบไปไหนอ่ะ
ยังไม่ไปยังไม่เที่ยงคืนเลยเดี๋ยวไปเที่ยงคืน
เอาเที่ยงคืนไปไหนอ่ะ
ไปนอน
เดี๋ยวเราเจอกันวันที่10ป่ะ
ใช่วันที่10ไปถ่าย YouTube พี่นิกกี้นะคะทุกคน หึ
10 วันหนึ่ง11 วันนึงฮะ
ใช่ อะไร <laughs> เมาเหรอดูทำหน้าทุกคน
ไม่เมา จะหลับแล้วเนี่ยง่วง
วันนี้ไปทำงานมาหรือเปล่า
ถึงไทยปุ๊บ อยู่บนเครื่องไม่ได้นอนเลย
ทำไมอะ
นอนชั่วโมงเดียวแล้วก็
ดูหนัง
นอนไม่หลับอ่ะ นั่งดูก็อดซิลล่านั่งดูแบบหนังนู่นนี่นั่นอะ แล้วก็ถึงตอนเช้าฮะนอนปุ๊บแล้วก็ตอนเที่ยงก็ไปถ่าย YouTube เนี่ยเพิ่งกลับมาบ้าน
อ๋อไปถ่ายยูทูบมาเหรอถ่ายกับใครอ่ะ
ชื่อน้องเอนโซอ่ะเป็นแบบเหมือนนักแข่ง ต่อไปเหมือนเขาอาจจะได้ขึ้น F1 อะไรเงี้ยเป็นคนไทย
โอ้โห ยอด ทำไมคนถามนั้นหนูตอบรอบที่ร้านแล้วทุกคนพรุ่งนี้หนูไม่ได้ไปช่วยพี่นิกกี้ขายเสื้อนะคะ แต่ว่าไปซื้อกันเยอะๆนะคะ
แต่คุณมาช่วยขายว่าสักวันมาหรือไม่
มาก เดี๋ยวไปค่ะวันที่หนูไม่ได้ทำงานนะคะทุกคน
ละจ้าละจ้าจริงเหรอจ้า
ใช่จ้าโดนล็อกคิวไปแล้วจ้า
จริงเหรอจ้า
นี่เขาบอกเหรอ อะไร หึ ตอนแรกเขาบอกจะ ไป งีบ อ๋อ ลุงม่วง
เดี๋ยว อีก5 นาทีเดี๋ยวไปแล้ว
ได้เลย
ได้เลยได้เลยโอ้โหได้เลย
เอ้าทำไมอะ
ได้เลย
อะไรรอบิ่มบิ่มไปขายถึงซื้อ คนซื้อพี่นิกกี้เยอะๆนะคะพี่นิกกี้จะได้มีเงินไปเปย์สาวๆนะคะเขาซื้อตุ๊กตามาตั้งเยอะนะคะแพงมากนะตุ๊กตา
โห ไม่ได้เปย์ใครเลย
โอ้โห อืม ซื้อมาเป็นกองนะคะ <coughs> พี่นิกกี้เมาเหรอ เมาเหรอ
ไม่เลยไม่
แล้วทำไมเขาพิมพ์ว่าเมา
แกล้งไง
กินไวน์เหรอ
ใช่
อะไรอะ ไม่มีค่ะทุกคน หนูไม่ได้สักตัวเลยค่ะ
ยังเลยยังไม่ได้ไปเลือกเลยโอ้โห
เมื่อกี้ชวนสาวไปภู เขาชวนตั้งนาน ไปภูเก็ตเหรอคะ อะไรอะไม่ตอบด้วย
อะไรนะ
ไม่มีคนบอกว่าชวนสาวไปภูเก็ตอ๋อชวนหนูเหรอ ไม่ได้ชวนนี่
ไม่ไม่เมื่อกี้พิมพ์ใน ไลน์ไง
หรอ ไม่ไปอ่ะให้เขาไปกับสาวๆดีกว่าประชุม
นี่ไม่ไปอะไม่ไปอะโอ้ยดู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  ตึงซะแล้วมาทางตึงซะแล้ว
สาวๆเลย อยู่กรุงเทพดีกว่า
โอ้ มาทางตึงซะแล้ว
ไม่ได้ตึง ไม่หนูจะทำงานไง
นี่ทำงานไงดูโอ้ดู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 
ไม่ ไม่เวลา
ตึงเปี้ย
<laughs> อะไร ก็พี่ไปวันธรรมดาไม่ใช่หรอใช่ไหม
ไม่รู้เลยผมยังไม่รู้เลย ผมไปเรียนทำอาหาร
ไปเรียนทำอาหารที่ไหน
อยากไปเรียนทำอาหารอาหารใต้
เออเอาดิเดี๋ยวหนูกินให้
กินเลย
กินอาหารใต้
โอเคโอเค
ที่มันอร่อย เขาบอกลุงตาเยิ้ม ไปเรียนด้วยกันเลยหนูก็อยากเรียนทุกคน แต่อาหารใต้มันเผ็ดอะดิ
อ่ะอ๋อแล้ววันที่11บิมบิมอยากถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่ายเป็นแบบ short แบบ YouTube Shorts แล้วก็ลง TikTok ด้วยถ่ายดีไหมหรือว่าไม่ถ่ายดีอะ
เอาแล้วไม่ลงแบบคลิปยาวๆ YouTube อะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้คนเขาไม่ดูคลิปยาวๆหรอกมาที่สั้น
ดู คุณถ่ายยาว คนก็ดู
หนูถ้าหนูยังดูไม่ไหวเลยใช่ไหมทุกคน
ไม่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว YouTube ว่าต้องยาวๆแล้วแล้วก็ TikTok สั้นๆ
ต้องยาวๆเลยเหรอเดี๋ยวดูก่อน
YouTube ต้องถ่ายเหมือนหนังแล้วตอนนี้ยาวๆแล้วเปลี่ยนแล้ว
โอ้โหยาวแล้วใครจะดูไหวเนี่ย
อ้าวไม่เชื่ออีกแล้ว
อ่ะเชื่อเชื่อ
อย่างนั้นไม่เชื่อกันแล้วไงโอ้ยตั้งแต่คนดู2-3 พันแล้วไม่เชื่อกันแล้ว
ไม
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก
่ อ่ะเล่นละครอีกแล้ว วันนี้มีคนส่งคลิปมาให้หนูดู ตอนที่พี่นิกกี้สอนเต้นใจอ่อนแอตอนพี่นิกกี้เด็กๆอะ ตลกมากเลยอะทุกคน ตอนเด็กๆพี่นิกกี้ตัวดำอะ โตมาตัวขาวได้ไง อะดูดูดูเล่นละครไม่เลิก 11เป็นวันเด็กด้วย ใช่ค่ะ หนูก็เลยจะแวะไปเยี่ยมเด็กหนูหน่อย
โห เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เด็กหนูหรือเด็กพี่เอาไง เอาไง
ต้องเยี่ยมแวะไปเยี่ยมเด็กหน่อย ต้องตามใจเด็กหน่อย
เด็กหนูเด็กพี่เอาไงน้องเอาไง
บอก แล้วว่าพี่นิกกี้เป็นเด็กหนูเฉยๆทุกคน
ละจ๊ะ แต่คุณพิมพ์หาผมก่อนนะผมไปแบบอังกฤษไม่พิมพ์หาคุณนะคุณพิมพ์หาผมก่อนนะ
พิมพ์ว่าอะไรนะ
ฝันดีอ่ะทุกคืนอ่ะ
ไม่ใช่
ก่อนนอนอ่ะทุกคืนนะผมไม่พิมพ์หาผมก่อนทุกคืนอ่ะ
ไม่ใช่
เอ๊ะ
ตอนถึงพี่นิกกี้คอมาบอกก่อน ใช่ไหมแล้วหนูบอกฝันดีทีหลัง
อ้าวนั่น แป๊บนึงเช็คก่อนเลยแป๊บนึง
<laughs> ทุกคนทำไมมันเป็นแบบนี้อีกแล้ว แชร์อีกแล้ว <laughs> หยุด <sighs> นั่นไปดูอีกแล้วเดี๋ยวก็ได้เห็นว่าตัวเองคอมาก่อน ใช่
ไม่ครับ 3:45ครับที่อังกฤษครับคุณพิมพ์มาบอกว่าฝันดีครับ อ้าวเอายังไงดีผมเช็คแล้วครับ
หรอ
อ้าว
<laughs> แล้วก่อนหน้าที่หนูบอกฝันดี
ไม่มีอ้าว
อ้าวนั่น เมาปะเนี่ย หยุดได้ไหม มันมีก่อนหน้านั้นอยู่แล้วทุกคนมันไม่ใช่อยู่ๆฝันดีหรอก
อ๋อก่อนหน้านั้นคุณเมาครับคุณ FaceTime หาตอนคุณไปเที่ยวกับเพื่อนครับคุณเมาครับคุณไปร้านอีสานอิสิกยะอะไรสักอย่างครับ
ไม่ใช่ อันนั้นเรา พี่อะคอมาก่อน
เดี๋ยวไปแป๊บนึงครับ
จะบ้าตายวะเหนื่อยวะ เหนื่อยอะ
2:52ที่อังกฤษครับคุณ
เหนื่อย
FaceTime มาก่อนครับ
FaceTime เหรอ ไม่รู้จำไม่ได้ แล้วพี่นิกกี้ก็ FaceTime มาตั้งหลายรอบ
อ๋อคุณอาจจะ FaceTime มาผมไม่ได้รับแล้วผมแบบ เฮ้ยสงสารเด็กคนนี้ว่ะโทรกลับก็ได้เว้ย
ไม่จริง
อ่ะ FC ถูกไหมเขาเมาแล้วเขาก็มาส่งจุ๊บไปผมถูกไหม ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ ถูกไหม FC เขาเมาแล้วเขาก็มาส่งอะไรให้ผมอะมัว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 ถูกป่ะ ถูกไหม ถูกไหมครับ ถูกไหมครับผม
ไม่ใช่ หนูส่งให้ FC ไม่ได้ส่งให้พี่ พูดรอบที่ร้าน
แป๊บแป๊บมีคนโทรมาแป๊บนึง
ปล่อยเขาไปเถอะ ทุกคนเขาพูดไปเรื่อยอะหนูไม่อยากจะพูดอะไรอะ เออใช่ จบที่เราเบาที่สุด ไม่พูดอะไรดีกว่า
เห็นไหมครับ
หาเรื่อง หาเรื่อง
FC เป็นพยานนะครับ แล้วก็ กลับบ้านขึ้นรถก็โทรมานะครับแต่ผมบอกไม่ต้องรายงานแล้วบิ๊มบิ๊มพอก่อนไม่ต้องรายงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคำนี้ไม่เคยมี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากทำอะไรก็ทำเลยจะกลับบ้านจะอะไรก็ทำเลย
ไม่เคยกลับบ้านอะไรกลับบ้านไม่ได้คอไป
รถก็โทรมา
ไม่ได้คอไปเลย
ไปกิน
ทุกคน
ไปกินอีสานอิซิกายะอ้าวไม่งั้นผมจะรู้ได้ไงครับ ผมอยู่อังกฤษครับ อีสานอิซิกายะอะไรอะเป็นไงหนูเป็นเด็กดีไหมคะคุณลุงถูกไหมครับ
ไม่ใช่ อะ ไม่ใช่
ผมคิดเองผมเป็นคนขี้โม้
นิสัยอิซากายะหนูไม่ได้คอหาลุงเลยอะหนูไลฟ์อยู่เลยอะ
โอเคผมขอโทษผมขี้โม้ผมขี้โม้
ไม่ แล้วตอนถึงบ้านหนูแค่ ตอนแรกคุณลุงโทรมา แล้วหนูก็บอกว่าหนูจะไปกินอิซากายะ
ได้นะครับ
แล้วเสร็จปุ๊บหนูถึงบ้าน
โอเค ได้ครับ ผมจินตนาการ
พอหนูถึง ไม่ใช่
ผมจิน
พอหนูถึงบ้าน
ผมจินตนาการครับ ผมคิดไปเอง
พอหนูไม่ทุกคนฟังนะ พอหนูถึงบ้านเสร็จอะ หนูก็พิมพ์ว่า home และพี่กิ้วก็พิมพ์มาว่า โอเค เดี๋ยว hotel call ไป หนูไม่ได้เป็นคน call ไป เพราะพี่นิกกี้เล่นหิมะอยู่หนูไม่ได้ call เลยอะ
ได้ครับไม่เป็นไรผมจินตนาการ ผมคงเดาไปเองมั้งว่าคุณไปกินอีสานอิซิกายะกับเพื่อนเต็มโต๊ะเลยอะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายอะผมคงมั่วแหละ
อะไร
มั่วมั้งผมมั่ว
ทั้งผู้หญิงผู้ชายอันนั้นเห็นจากใน story หนูหรือเปล่าอะ
โอเคไม่เป็นไรผมมั่วมั้ง
หนูจะ call หาคุณลุงทำไมตอนหนูอยู่กับเพื่อน ไม่มี
ได้ครับผมมั่วครับผมมั่วผมมั่วไม่เป็นไรครับ
มั่ว ทุกคนอันนั้นหนูไลฟ์ใช่ไหมหนูไม่ได้ call หาคุณลุงเลยตอนที่หนูกิน
ตรงข้ามคุณเป็นผู้ชายข้างคุณเป็นผู้หญิงผมคงมั่วมั้งไม่เป็นไรหรอกผมมั่วเอง
ก็นั่นแหละคือ story หนูเลย คุณลุงไปดูจากใน story ไง <laughs> มั่ว
ผมมั่วผมมั่วผมมั่ว ไม่เป็นไรผมมั่วพี่
เออช่างมันขี้เกียจจะเถียงกับลุงอ่ะ
ผมมั่ว ผมมั่วพี่ไม่เป็นไรผมเป็นไอ้แก่ขี้โม้ไม่เป็นไรพี่ผมไปละ
อะไรอ่ะ ทุกคนไม่ใช่ แล้วเมื่อเช้าพี่นิกกี้ก็เป็นคนทักมา บอกว่าทำไมตื่นเช้าจัง เห็นไหม
ไม่ใช่จ้าแค่ทางใน story นะจ๊ะ
ก็ทำทรงอ่ะ ทักใน story ตลอดอ่ะ จริงๆทุกคน เขาไม่กล้าทักในอะไรอย่างอื่นไง เขาก็จะหาเรื่องทักใน story ตลอดอะ ใช่ไหม
โอเคเพราะว่า คุณส่งมาบอกผมว่าฝันดีใช่ไหมแล้วผมก็บอกว่าคิดถึงเหรอ ถูกไหมครับ แล้วคุณก็ส่งรูปดูซีรีส์มาให้ผมถูกไหมครับ แล้วผมก็ไม่ตอบถูกไหม
ใช่เดี๋ยว
ถูกไหมครับ
พี่นิกกี้อะถ่ายรูปหน้าตัวเองมาแล้วถามว่าคิดถึงหรอแล้วหนูส่งสติกเกอร์ว่าอะไรหนูส่งสติก
โอ้ย โอเคขอโทษครับไม่เป็นไรครับผมเป็นคนเพ้อ
เกอร์ว่า no แล้วหนูก็ส่งให้ดูว่าหนูดูซีรีส์อยู่หนูจะคิดถึงลุงทำไม
โอ้ยคนเพ้อ เป็นคนเพ้อผมเป็นคนเพ้อไม่เป็นไรหรอก
แล้วหนูก็นอน แล้วพี่นิกกี้ก็พิมพ์อะไรมา
เองคิดไปเอง ผมคนคิดไปเองครับ
ทุกคน ช่วยด้วย โอ๊ย ช่วยด้วย เขาบอกหากรรมการยอมยอมลุงไปเออยอมไปก็ได้เหนื่อยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ยอมน้องดีกว่า
ยอมดีกว่าทุกคนเดี๋ยวไม่ได้กระต่าย
เอากระต่ายคืออะไรตกลงจะเอาเหรอครับเนี่ย
นั่น เป็นกองนั้นไม่มีหนึ่งในน้องสาวคนนี้เลย
ให้มาเลือกก่อนเลย
ไม่คิดเลยว่าซื้อตัวไหนให้น้อง ไม่ได้เลือกให้เลยใช่ไหม
เฮ้ย ไปดีกว่า
ปวดหัว
ได้ครับ FC ผมไปนอนก่อนนะครับ
อะไร
พี่ไปนอนก่อนนะครับน้องแล้วเดี๋ยวเจอกันวันที่10นะครับ
อะไร จ้า ได้เลยพี่ชายสุดที่รัก
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพี่ชายไม่เป็นไรครับผมมีน้องชายคนเดียวชื่อเมาส์ครับไม่เป็นไรครับ
อ้าวทำไมเป็นน้องสาวไม่ได้เลย
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
เอ้า แหม บอกรักน้องสาวทุกคน <laughs> ไม่ให้เราเป็นน้องทุกคนไปกด
ไม่เป็นไรครับผมผู้ชายล้วนครับผมไม่เป็นไรครับผมผู้ชายล้วนครับ เฮ้ย
กวนว่ะ เหนื่อยอ่ะทุกคนแต่ละวันอะ ใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับยิ้มไม่เป็นไรหรอก
อะไร เป็นอะไร
แกล้ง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 
มา ใช่ทุกคน เขาบอกคุณแก่ขี้งอน
ไม่มาไม่เอาแกล้งแกล้ง แกล้งหยอกหยอกหยอก
แล้วบอกไม่เต้นครับไม่เต้นเต้นกลางหิมะทุกคน
ไม่อันนั้น TikTok
ไปแอบซ้อมมาดิ
ไม่ใช่เขาบอกผมว่าอย่าเต้นนะเราเต้นพร้อมเขาเอ้
พอแล้วไปแอบซ้อมมา แอบซ้อมมาอะไรนะ
ยเขาบอกผมว่าอย่าเต้นนะเราเต้นด้วยกันนี่เขาบอกผมงี้ อ้าว
ไม่เคยพูดอย่างนั้น
เอาคิดไปเองอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห
ทุกคน
คิดไปเองอีกแล้ว
อันนี้คือความจริงนะ พี่นิกกี้ส่งคลิปที่เต้นอันนั้นมาใช่ไหม
โอ้โหคิดไปเองอีกแล้ว
ส่งมา สองรอบแล้วหนูก็เลยบอกว่าโอเคไว้เต้น แล้วเขาก็บอกว่าอะไรเขาไม่เต้น แล้วหนูก็อ่ะไม่เต้นก็ไม่เต้น สุดท้ายเป็นไง ฮะ
อ๋ออุ้ยใครครับมางั้นเล่นด้วยกันไหมโอเคคิดไปเองโอเคโอเคโอเค
โอ๊ยอยากต่อยว่ะ
หลอนหลอนผมหลอนผมหลอนผมหลอน
ตัวเองเป็นคนชวนคนอื่น
อ่ะผมหลอนผมหลอน FC ผมหลอนเองผมหลอนครับผมหลอนเองครับ
นั่นเขาบอกจำผิดคนหรือเปล่านิกกี้
โอ้ได้ครับผมจำผิดคนครับผมหลอนครับผมหลอนครับผมหลอนเองครับ
ก็หนูบอกว่าพี่ส่งมาหลายรอบแล้วหนูก็เลยบอกว่าโอเคไว้เต้นกัน แล้วพี่ก็บอกว่าอะไรไม่เต้น หนูบอกไปแล้ว กวนว่ะ เหนื่อยอ่ะทุกคน
เอ้ยใส่หัวใส่หัวใส่หัว
ทุบแม่งเลย <coughs> เขาบอกมาดูคนตีกัน
ได้บีบีไปไปนะจ๊ะ
บ๊ายบายจ้าฝันดีนะจ้าคุณลุง
เจอกันวันที่10นะจ๊ะอยากกินอะไรไหมจ๊ะ
อยากกิน คุณลุงอยากกินอะไรอ่ะ
ได้หมดอ่ะ อยากกินอาหารเกาหลีอ่ะ
ได้
ข้าวคลุกเกาหลีเรียกว่าอะไรวะ
ไปบิมบิมบับเฮาส์
ฮะ
ร้านอาหารไง ใช่ไหมทุกคน เขาบอกร้านพี่แมนใครคือพี่แมน
อ๋อโอเคโอเค อ่ะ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 โอเคโอเคได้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 
กวน
โอเคโอเคไปแล้วไปแล้ว
เขาบอกว่าให้ลงพร้อมกัน โอ้โห ทุกคนคุณลุงเขาไม่ไหวแล้วดูสภาพสิ
โอ้ผมไปกลับเพิ่งมากลับไปจากอังกฤษครับผมยังไม่ได้นอนเลยครับ
ซ่าซ่าเห็นไหม
ไม่ซ่าครับไม่คนนะครับไม่ใช่โซดา
หมกอะไรวะ ซ่า ไม่นอน อยากจะดูสาวทั้งวันทั้งคืน ต้องมาเปิด TikTok สไลด์ มีสาวไหนอยู่บ้างนะใช่ไหม ก็ลุงอ่ะใช่ไหมทุกคน
ไม่มีครับไม่เป็นไรครับถ้าเกิดบีมิมจะคิดในแง่นั้นพี่ก็ไม่ว่าครับก็แล้วแต่น้องละกัน
ได้เลยพี่ชายสุดที่รักไปนอนไป
โอ้ไม่ใช่ทุกอย่างอีกแล้วโอ้ย
<laughs> พี่ชายสุดที่รักไปนอนไป
คำว่าพี่เรียกกี่ทีก็เจ็บไปละ
บ๊ายบายฝันดี <coughs> ไปแล้วทุกคนเห็นไหมหนูไม่ส่งจุ๊บให้คุณลุงหรอกวันนั้นหนูบายบาย FC หนูเลยจุ๊บอะ <coughs> ฮะ ที่เจบอกเป็นทุกอย่าง เออ เป็นได้ทุกอย่าง เผาลุงไม่เผาเขาไม่เผาอะไรแล้ว อย่าไปเชื่อเขา จะ4,000โอ้ยเขามาดูคุณลุงทุกคนเดี๋ยวเขาก็ไป พรุ่งนี้ทุกคนอย่าลืมไปซื้อเสื้อคุณลุงนะคะ คุณลุงเขาจะมาไลฟ์ เอ๊ะพรุ่งนี้เขามาไลฟ์กับใคร
และไม่รู้ว่าตอนนี้เวลาเท่าไร
ไม่รู้
ลอยหายไปใจมันลอยหายไปหายไปไปกับสายลม
พี่นายตกกลัวละกลัวละ กับสาวเหรอ ใครอะ
ยามจะลืมให้ลงใจที่เคยมั่นคง
หนูไปไลฟ์วันที่10ค่ะ ที่เขาล็อกคิวไว้ เพราะว่าวันที่10หนูทำงานเสร็จแล้วก็ไป พี่ปุ้ย แล้วอังเจลทำยัง in process ค่ะ มาซื้ออันนี้ก่อน อันนี้ของคุณลุง ค่อยซื้อวันที่10
ไม่เคยจะมีใครผ่านมาทั้งนั้น
<laughs> บอกง้อเมียด้วยเสื้อเดมอนเมดเลยค่ะ เมียจะได้ปล่อยให้มาดูไลฟ์บ่อยๆ <coughs> ซื้อช้าได้ช้า ได้เลยทุกคนซื้อวันไหนก็ได้ คุณลุงจะได้มีเงินไปซื้อตุ๊กตาเยอะๆนะคะ ง้อเมียแป๊บ
ซ่อนความเจ็บไว้ข้างในฉันพยายามรวบรวมเรื่องราวทุกอย่างและฉันก็เดินพยายาม
ซื้อ2วันเลย นั่น สุดยอดเลยพี่ดงวุก ของบีมตัวไหน ยังไม่ออกเลยค่ะ เดือนหน้าถึงจะออก
แล้วก็ยังหวั่นไหว
วันที่10เสือเซ็นให้หน่อยได้ไหม ได้สิ มือหงิกไหม ไม่หรอก แองเจิลเมย์ทำเป็นคออยู่ได้ไหมเอกลักษณ์ หนูต้องเอาไปใส่ให้สัก3เดือนก่อนนะคะ